เต็มทางล้น
โอ้ยเจ้าอยากเก็บแล้ว ขี้ข้านแล้วป้าโถ สั่นโอ้ย อุ้ยดอกสวยใช่ปะ
เนี่ยเอาแต่ดอนนี่ก็เต็มแล้วตะกร้านะพี่น้องเบิ่ง จ้าเฮ็ดนะ
เลี้ยงไว้อยู่นะ
เอาอยู่บ่
บัวมันเฒ่าแล้ว
มันบ่เฒ่ามันแห้งแดด
เอ้ยเรียกเอาแน่เห็นว่า
กันนั่นละมันแห้งแดดมันบ่แม่นมันเฒ่า
ทายไปที่เราบอกว่ามันนั่น มาพอกันกับเฒ่าซะแล้ว
เอาดอกนี้ได้เยอะหรอกเอา
เออ
เลือกเอาอันนี้ <laughs> อันนี้ก็แห้ง
แห้งเนี่ย
ก็ยังว่ามันแห้งมันแรงยังว่า
เออมันก็สร้างแข็งแรงเนาะ แต่ว่าอยู่ทางเฮาบ่แห้งเด้อสิบอกให้
ถ้ามันบ่แห้งเนี่ยมันสิขึ้นหลายขึ้น เอา อันนั้นบ่แม่นติบ่แม่นเห็ดติ
ใส่
<laughs> บ่แม่นวะ จักดอก โอ้หลายดอกอยู่ แต่ว่ามันแห้งเนาะ
นะ
เบิ่งจับเบิ่งน้ำหนักนี่บ่มีเลย
เก็บได้แต่ตาหนึงก็บ่ได้น้ำหนัก
<laughs>
ปันตากไว้ให้ยังวะ
เออ
ตากไว้ให้อีหลีวะ
นี่จะเบิ่งปีกายนี่นะข่อยมานั่งเอาอยู่ดอนนี่นะมันก็หลายได้บลูเบอร์รี่นะเบิ่งปีนี้เป็นหยัง เบิ่งเนี่ย มันไม่หน่วยนะ
ใช่ใช่ใช่อู้
<laughs> สวยงาม
เยอะอยู่นะ
จะเสียที่แต่ว่ามันแห้ง
แก่ <laughs> เสียที่ตาแก่แล้วค่ะ
<laughs> อุ้ยดอกบักใหญ่พี่
เออ เอาแม่ตัวก็เอาไปไง
โอ้ปะทู จะไปนับเบิ่งเราบ่อยู่ในตู้เย็นข่อย
ถือกระตาอย่าง ถือว่าถือกระตาเก็บเห็ด
<laughs> ไว้ มาหาเห็ดก็ต้องถือกระตาตัวเนาะ
นี่เขาชอบแต่จังกิน นี่
ขาใหญ่ๆ
ใช้ง่ายดอก วันนั้นเคยออกมันมากออกปะ
เออมาหาแล้วนี่กับน้องแทมมาส่องเบิ่งอยู่มันบ่ทันได้ออก
ที่ แสดงว่ามันเพิ่งออก
มีดอนนึงเพิ่น
เพิ่นเก็บอัน
ไปเห็นไว้เพิ่นบอกว่าแม่อย่าพาป้าแหวงไปนะว่าซั่นเพิ่นว่า อันกลุ่มนั้นน่ะเอาไว้ให้หนูเก็บว่าซั่น
โอ้ย แม่นพาป้าไปก็ได้เก็บเดียวเท่านี้ละอีหลาเอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นกลุ่มใหญ่เพิ่นเสียดายเก็บ
บ่ดอกบ่ดอกบ่ดอกสิไปเอามื้อนี้ละ
เสียดายมันถึกอัน ดอกใบหญ้านี่ มันดันขึ้นแล้วมันเลยแตก
ตะกี้อยากเห็นอยากเห็นเนาะซื่อๆเถอะ
ไปมันสิทันเขาบ่ไปเห็นไว้ตั้ง เกือบพออาทิตย์แล้วเขาบ่มีคนไปเอาก่อนนะ
บ่เหลือแล้วกัน
นั่นแล้วขอย่านแต่คนไปเอาก่อนนั่นล่ะ
เพราะทางนั้นคนเก็บอยู่เด้ทางเฮาเคยไปนะ
ป่านั้นมีห้อยคนไปอยู่
ปีนั้นก็ฝรั่งเต็มอยู่เนาะ โอ้เอาไว้เป็นเสียซะ
โอ้ยปาดแล้วเอาออกแล้วเอาไปโลด
ยุ้มเลย
มันเป็นจังซั่นแล้วมันบ่อันนี้แล้ว มันบ่เป็นเสี้ยแล้วมันเผาบ่พอ มันตีอันนี้แล้ว
ตาหัวฉันแตกบ่สวย เอาไปล้างก็แตกเบิดเลยเนาะ
ปัดตะกี้ฝุ่นแล้ว
ถึงแล้ว
ไปได้แล้วผัวข่อย ไปหาเลาะปานโตฮู้จำหม่องบ่ได้ก็ได้ เออเพิ่นจำได้อยู่หม่องเพิ่นไปพ้อกับ แม่ยายเลดนาดเมื่อว่าเอิ้นปีกายนี่นะ
ปีกายนะ
เออจำได้ดอนเดียวนั่นล่ะ
แต่ว่าดอนนั้นมีเห็ดเผิ่งหวานหลายๆเด้ปีนั้น
ไปมื้อก่อนเมื่อวานนี่มื้อก่อนนี่บ่มี
ต้องลงไปเลิกๆปุ่นแหม่บ่อนเฮายางลงไปคนเดียวพุ่น
นั่นล่ะบ่มีจักดอก
โอ้ยเห็ดเผิ่งขาลายหลายสิตายแถวนั้นนะ
บ่ทันได้ออกยังมามันบ่มี
โอ้ยปีนี้คือสิออกซ่าแต่ปีที่แล้ว
แรงได้แต่เห็ดอัน เนี่ยมาน่ะ
ปีที่แล้วแห้งแต่แรงกว่านี้ตัว
ไอ้ดอนหลุมนึงอันแฮงมีแต่
ไป
เห็ดขาลายหลายว่าซั่นไปเมื่อวานยังบ่ได้จักดอกเนาะก้อนนี่น่ะ โอ้ยอิหยังเนาะวะ เออ ทึกทากกินพี่น้องบ่ค่อย ดอกบ่ค่อยงามปานใด นี่ค่ะเห็ด มันปู
นี่เป็นปูที่ละนอน มื้อวานเฮาไปเก็บก็แต่นอนมันเป็นดอกขาวๆ ขาวงาม
มันถึกแดดหวะ
มันอยู่ในโฮม
โอ้มันโทมโพด
อยู่ใต้ใบไม้นี่มันสิออกเป็นจะสีจังซี่
เออ
สีมัน <coughs> สีมัน
<coughs> ดอกนี้เอาอยู่บ่ ใบมันก็บ่ค่อยงาม
มันบ่งาม
ฝนมันน้อย ฝนมันน้อยเกินไป
ขนาดว่าฝนน้อยยังอัน จนเฒ่าถึงเนาะ
ขายาวๆ
ขายง่ายดีจังเลย
ขายาวมอดมัน
จำนี่สวย
มอดมันอันนี้ มอดมัน อยู่มอดแล้วมันขามัน พยายามดันโตขึ้นนะ
เออนี่บัดนี้ ปีนี้อันมันงามเพราะว่า บัดนี้มันก็ หลาย
เออ ขนาดว่าฝนหน่อยๆได้นี่ โอ้สีสวยอันนี้สีสวย
สวยเออสีสวย
อ่ะ ว้าวนี่
ขางามพร้อม
ขาก็สวย
อืม
นี่ละน้องแท้มันมาทวงที่แรกนะ แม่ <laughs> ใช่เห็ดไหมน่ะ
อืม ถ้าเห็นหลายๆก็มันคือเก่าแม่นบ่มีบ่อนไว้ก็เก็บคือเก่า
นี่ได้อีก บ่
ไปยังไปเรื่อยๆนำขอบทางนี่แหละคิดว่า
พอฝรั่งอยู่กลางป่าอีกแล้วพี่น้อง ได้ยังฝรั่ง
Huh?
What do you find?
I find small kantarell.
Oh, thank you. Not have many.
Little more, but small.
Oh, it's really dry and have many come to pick here too. เอิญก็เอิญ
เห็นแม่เนาะคุณเหยียบแตกไปหมด
โอ้ อุ้ยขาด หัก ไป เห็นลายไปนั่นบ่วะ
ก็สิหลายอยู่แล้วว่าเราเฮ็ดไปเฮ็ดคลิปอะ
ฝ้าวยางก่อนพี่น้อง ฝ้าวยางก่อนพี่น้องอันฝรั่งเอิญ ฝรั่งเอิญมายังหู Yeah, I see. I know. I live for แสวง <laughs> โอ้เด้อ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 เนี่ย ไอ้สุดเก่าที่ข่อยจงไว้นั่นละ เพิ่นบ่รู้ว่าข่อยจงไว้ เออเพิ่นละเอิ้นเฮาให้เฮาตื่นเต้นว่าซั่น
A little over here also.
บิ๊ก
Yeah, okay.
เด้พากันมาเปิดหญ้าไว้อย่างดีเนาะย่
มันโซยนะ
านลงนะ
โอ้ ตะพ่อละแม่พี่ เพี่ย โอ้ย
แต่มันมีฝนมันสีสวยกว่านี้เด้เนาะ
เออคอหักคองอนหมด แล้วโอ้ย
You take from road, correct?
เดี๋ยว
I put
อย่าหอบลกอ่ะ
You put where?
on road.
No.
อยู่บนนั้น
แล้วถิ่มไว้ข้างทางมองใด
ไม่เห็น
<laughs> นี่มาเปิดหญ้าไว้กับน้องแทมอยู่ เอาไว้โลดว่าซั่นเพิ่นว่า
ทีเดียว
เพิ่นขี้ข้านเก็บนะ <laughs> น้องแทมนะ <laughs> เอาไว้ให้ป้าแหวงโลดว่าซั่น
มันดอกน้อย ก็สิข้านตัวนอนดอกน้อย
บ่เพิ่งฝนตกเพิ่นเมื่อย
อืม
เพิ่นอยากกลับบ้าน
อืม
สรุปเห็ดผึ้งหวานไม่เจอเลย
เนาะบ่ได้เลย ว่าสิได้ไปขายจักโล2โลนี่บ่ได้ไป
เฮ้ย
ปานนั้น
เอาใจยากคือหยังนี่
อันซุมหมู่ห่านี่สร้างไว้นี่ล่ะก็มันสิบ่ได้นี่
มันเอาใจยากเห็ดผึ้งหวาน
เขาบอกว่าให้อัน ไปพุ่นไปเก็บมาให้แหน่เด้อเขาว่า ทางมันหลายๆพุ่นเขาว่า ก็เลยว่ามันสิหลายบ่
มันไม่หลายมาปีกายนี่มันก็บ่หลาย คอยได้ไปบ้านจักถุงปีกายนี่ก็ได้
เอาไปเก็บไว้ดอกนึงอยู่ตรงนี้ได้
โอ้ย เห็ดเหลืองวัวจะเต็มแล้ว
ก็ยังว่าเก็บไปเก็บมาสิเต็มตาล่ะ
ผู้ชำนาญการ Do you want nap ที่รัก
What?
Do you want nap?
No.
เอาขี่รถมาเอาเห็นเสียงห้อยๆอยู่เขาว่าพ่อใหญ่เฮ็ดทัดเตเลน
เก็บเห็ดเป็นซุมื้อนี่ คิดเห็น4 ปีที่แล้วพี่แบงข้ามแอวเบิ่งขอยอยู่
นี่น่ะเราเก็บอยู่แต่ว่าเราบ่อยากเขาเพราะว่าเราเป็นคนกัน
ฟังนี่เห็ดบ่ค่อยมีบ่คือฟังนั่นฟังนั่นน่ะเห็ดหลาย
แต่มีคนมาเก็บเด้นะ เนี่ยห้อยคนเก็บเห็ดอันทันตะเลน
เออ เขาเก็บแล้วให้เขาเก็บไปเอาฟังปุ่นมองเขาบ่เก็บปุ่นมันค่อยกลุ่มใหญ่ อู้ได้หลายอยู่เวียนน้ำพะใหญ่ได้หลายอยู่ได้เหรอ
เออไปตะตะตกก่อน เนี่ยห้อยเขาเก็บเห็ดนะ
แสดงว่าข้างในมันก็สิเหลือถ้าอยู่นี่เหลือน่ะ ว่าอยู่นี่มันเป็นทางเขาแม่นบ่ เขาก็บ่เห็นเขาบ่เอา
เขาบ่เห็นหรอวะ
เขาบ่มามันบ่มีฮอยเก็บพร้อม
หุ่นเห็นบ่พี่เลี้ยง
ป่านี่นั่นฮู้จักย้อนอัน เจ้านายพ่อใหญ่ เขามาจอดรถเก็บ ไปเก็บบลูเบอร์รี่มาเห็นเขาจอดรถไว้ ก็เลยนำฮอยเขามาซั่นดิ <laughs>
ดอกสวยสวย ดอกเหลืองสวยดอก
มันซุ่มเด้ ซุ่มน้ำในบุญก็ต้องเหลือละค่อยว่า
นั่น
โอ้ยคุณ
คุณ
ดอกสวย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 
โอ้ขุนปลาเนี่ยขุนเป็น
ปาดดอกนี้นะแม่เฒ่าแล้วพี่เว้ย
เอาเนี่ย
จนอันงอน
อันใดเขาว่าเอาเด้อ
จนงอนขึ้น
เพราะว่าเฮาอันใดที่มันเป็นดอกหลุดลงไปนั่นแสดงว่าเขา
เนี่ย
ที่เป็นถ้วยนั่นจังซั่นน่ะ เอารถ เอารถมันเหลืองสวยอยู่ที่แล้วเบิ่งดูฝุ่นฝุ่นฝุ่น
มันมีคนมาอีหลีแหละ ปีกายนี่มีเด้มีคนมาเอาอยู่ดอนนี่นะ เหลืองอ้อยหอยอยู่นี่
พี่
โอ้ย
ห้อยโคตรเจ็บเลยนี่ถอนออกนี่
โอ้ยแม่กับลูกนี่ล่ะ
ยังคือมาถอนไม่ถึง
<laughs> ลูกน้องแทมเก็บตอนมงนั่นนะ ข่อยมาเก็บดอนมงนี่ อาจารย์สิว่ามันบอกว่าให้จงดอนใหญ่ๆนั่นไว้ให้มันบ่
ดอนนี่เป็นไง
บ่ <laughs> ดอนนี่เก็บแล้ว ดอนนั้นบ่ทันได้เก็บ
เดี๋ยวก็มีเก็บอยู่น่ะพี่เบิ่งดูพี่
เออ
เก็บว่าเห็นกันติเห็นปะ
มื้อนั้นบ่เห็นมันดอกน้อยอยู่มื้อนั้น ซุ้มนี่ก็ซุ้มดอกน้อยที่จงไว้เนาะมันขึ้นใหม่นี่นะ
จะนานเป็นกระทงเร็วแหมคุณ นั่น จนมันเป็นกระทงแล้ว ถ้ามันเป็นโลกๆจังซี่แล้วมันเริ่มแก่แล้ว ยังไงเอ่ย
ถ้ามันหนาๆก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ
แซ่บนี่กายัง
ที่รัก เข้าเข้า
นี่ยับยับยับ เนี่ยมาเดี๋ยวเออปีป้าบ
ก็นี่ละที่จงไว้ให้น้องแท้มันว่า
เอาเก็บแถวนี้ก่อนก็ได้
เนี่ยเอาแต่ดอนนี่ก็เต็มแล้วตะกร้านะ เนี่ย ว้าว
นี่พ่อยังสีนะแม่ โทรศัพท์ก็บ่ได้ถ่าย
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง จ้าเห็ดนะ
เอาสิเด้อสิ นี่เห็ดเด้อ
โอ้ย แห้งนิดนึงแต่ว่าก็สวยอยู่พี่แหวง
ฟัง
สวยอยู่สวยอยู่
หลายคักมากกว่านี้
ปีกายนี่บ่หลายเด้ปีกายนี่ออกน้อย
ที่นี่มันฝนมา
มันออกสลับปีกันจังซี่แหละ เฮ็ดน่ะ บางเทื่อก็2 ปี
ประมาณ2 ปี 3 ปีถึงเด้อ เรียกว่าสิคิดถึงเด้อ
ถ้าเฮาฮู้ป่าหลายหม่องเฮาก็ ป่านี่มันก็ปีหน้ามันก็หลายปี ต่อไปกับ ป่าอื่นไปจังซี่นะสลับกัน
ว่าปีนี้หลายปีหน้าบ่หลายแต่ปีนี้อยู่ปีก็บ่หลาย แต่ว่าปี ถ้าที่มันบ่หลายปีนี้แต่ปีหน้ามันอาจจะหลาย
เฮาก็เลยต้องหาป่าไว้หลายๆหม่อง
งานมันต้องหาปลาไว้หลายๆถ้าตัวมันบ่ออกเขาก็สิไปหาปลาอื่น
เมื่อกี้คนเลยว่าให้เล่าแล้วเจ้ามาเว้าให้ข่อยฟังเฮ็ดหยังซั่นดอก อันเว้ากับแฟนข่อยนะ ว่าอัน เอาซอยเมียก็สิบ่ดีบ่
ยันเขาว่าเจ้าของอันนั้นดิเป็นหยังคือซอยผู้หญิง
เอาก็เมียเนาะ
เฮ้ยเว้าซื่อๆ ผัวอีเอ็มน่ะ บ่ให้ ผัวมันบ่ซอยดิ เขาว่าพวกซอยเมียน่ะพวกงู
เอาสร้างว่า
ผัวอีเอ็มมันดิ ผัวอีเอ็มเคยซอยผู้หญิงไทยเที่ยหนึ่งแล้ว
มาแม่มาเบิ่งแม่ที่รัก มาดูค่ะ เบิ่งหอบมาพุ่นพี่แหวง
โคละ
หอบมาพุ่นน่ะ
โคละดม
โอ้
<laughs> เสร็จแต่เรามี
Take picture, take picture. I want picture.
แสดงว่ามีหลายอยู่เด้นี่เราไปเห็นบนอื่นกันมีคือกัน
เอาหลายปีก่อนนั่นข่อยก็ได้หลายย่างรอบๆนี่มันมีเรื่อยๆปีกายเหมือนบ่ได้หยังวะ
ปื๊ดกะโพดโพเนาะนาง ดอกตุ้มๆคือสิงามเนาะคือมื้อวานมื้อก่อนนี่คือสิพอดีเฮาว่า
ข่อยก็จงไว้ให้เจ้ามาเก็บเนาะอ๋อ no no yes เขาสั่นเขาก็เก็บเมียนไปแล้วตัว
ตะกี้มันดอกน้อยติหรือว่าใดมันพอดีเก็บอยู่
Okay.
พอดีเก็บบ่อยู่บ้านมาเสียไปส่งมื้อนี้แต่เช้าเพิ่นได้ว่าเอาอาทิตย์หน้าว่าซั่นโอ้ย
อุ้ยดอกสวยแท้ว่ะ
อีก2มื้อนั่นเป็นกระดาษแล้วนี่นะ
เน่า เน่า
บ่เน่าแต่สิเป็นกระดาษ
บ่งามบ่งาม
เบาแว้งพู้นแหล้ว
บ่งาม ไว้สองมือฝนกัดกาดฝนจะตกอะไร
มันบ่มีเบิ่งโทรศัพท์แล้วไม่มีฝนค่ะทั้งอาทิตย์นี้อีก คือสิบ่ได้กินดอกเห็ดผึ้งหวานปีนี้นะ
มันสิขึ้นเดี๋ยวสิไปแวะเก็บอยู่
มันขึ้นมันก็สิบ่ได้หลายนะ
ปลามันเคยกิน
ก็สิมีน้อยๆ
ผึ้งหวานบ่ค่อยมีคนซื้อดอกหน่อย นี่เฮ็ดจั่งซี้บ้านนี้เขากินนำไงมันก็เลยมีคนซื้อแต่ว่าปีนี้มันผันหลายเกิน โอ้ยเก็บถิ่มมาถิ่มมา
ชำนาญได้ทุกมื้อนี้ เก็บเห็ดเป็น
เบิ่งดูเก็บสิเต็มถังอีกแล้ว
เอาดันใส่ก็เต็มแล้วนะนะ
เต็มแล้วเอ้ยเหรียญน่ะ ตั้งไว้ในรถเด้มื้อแลงบ่เอาขึ้นไปนำเด้
ข่อยบ่เอาเด้อเอาไปบ่เด้อ อยู่บ้านก็
รถ
อุ้ยเต็มตู้เย็นอยู่สิเอาห่อไปบ้านย่า5 โลพ่อใหญ่ว่าอย่าเอาไปหลายเพิ่นบ่กินหลายหรอกว่าซั่น เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะย่าก็ได้
แม่น
เบิ่งพี่น้อง กลุ่มเดียว
กลุ่มเดียวเก็บเต็มคุเลย
เต็มพอดีแหละทั้งรวมทั้งตะกร้านี่นะ <laughs>
ป้าบัดนี้ย่างออกมันก็สิมีไปเรื่อยตัวบัด
ที่รัก Can Thailand want to shower?
Huh?
Yeah.
Is he inside?
Yes. Yeah.
Yeah.
Want to shower?
เขาเห็นเขาเจ้าเก็บในคลิป พวกเจ้าข้าวแล้วมันจะง่ายเขาเก็บก็เก็บ เอาดิเอาได้แล้วกัน
ยายฝนเราบ่เคยตัดขาเรามีแต่เอาไปตัดอยู่บ้าน
แต่จุมันเวลาเขาเก็บแบบนี้ คือเหมือนฟ้าวเหมือนมีคนจะแย่ง
เรา ทำเวลาเด้ยายฝนเราเก็บหลายเนาะแต่ละมื้อ
อ้าวตัว เขากินเนาะซุกก็ได้
ซุ่มน้ำคักอยู่ในอ่าง <laughs> อยู่ในอ่างอาบน้ำ
นอนเล่นน้ำ
โอ้ยส่งอยากเปื่อยแล้วล่ะพี่เวง
เปื่อยก็บ่ต้องเอาเฮาได้หลายแล้วบ่เอา
เออพุ่งมันเปื่อยแล้วเอาไว้ก็
บ่ต้องเอาเอาไว้ให้มันแนวมัน
อยู่นี่ซะ อืม
ได้หลายแล้วแหม
อืม
ถ้าบ่ได้เฮ็ดไคแน่เว้ย
งามอยู่ ป๊าด
บ่ได้เอานาฬิกาบ่ได้เอามาแหม
เดี๋ยว
ก็โทรนำบ่ได้แล้ว
6 โมง 6 โมง 6 โมง 16 นาที เอากลุ่มนี้แล้วก็ง้อขึ้นก็ได้ กลุ่มนี้ก็หลายเต็มทางล้น
โอ้ยเจ้าอยากเก็บแล้ว ขี้ข้านแล้วป้าดเถอะ ป้าดน่าสุว่าอันโตบ่มาเห็นตะกี้ติมันเหมือนมันเฒ่าแล้วนั่นนะ
บ่มาฮอด
ติ
มื้อนั้นก็ยังว่าฮอดดอนที่เอาวางใหญ่ๆวางหันกระทุ่มนึงแล้วเนาะ
เก็บแลนซะดอก
ปีก่อนปีกายนี่ก็บ่ออกหลายเด้ ป้าดพี่แหวง
ก็ยังว่า หามัน แล้วสิแหงกินแล้ว
ปีนี้มันออกคักอีหลีว่ะสมพ่อบ่มีผู้ใดอยากเอานั่นล่ะ ขาซุ่มดีอยู่
I only find two.
You have bad eye. นู่น I need help สแวง 300 to go to the hotel.
Mm-hmm.
They not yet check in.
เอาเป็นเพื่อการเก็บ
Mm.
โอ้ยพี่น้อง เอาจังไดแล้วนี่นะ อ้าว <laughs> พี่แบงค์
เสียดายหน้าน่ะนะ เนี่ยเขาอยากได้ตะลุ่นนี่เสียนะ มันหลายแล้วเนี่ย
ไปข่อยมาเอาจังได้เมื่อนั้นก็ได้ทุ่มนึงแล้วจนกลุ่มเก็บว่างหันข่อยก็จนบ่เอาเนาะ ยังพากันมายามมื้อแลง ฝนเศร้าแล้วพากันมา
เบิด
กะย่านมันบ่มีพร้อมล่ะมาน่ะ หาลางเทื่อมันก็มาก็บ่มีเนาะ เอาแน่เอานอนนำมันบ่ได้ โอ้ยตรงนี้น่ะเปื่อย
บ่เอาดอกมันหลายแล้ว
ป้าเสียดายเด้นี่น่ะเปื่อย
เจ้าหลายแล้ว เอาแต่ดอกงามๆสวยๆตาหักตาหักนะ
เฒ่าคือท่านได้เฒ่าไว้คักไว้แน่ โอ้ย Not pick all ที่รัก Not pick all if not good not pick
You decide.
โอ้ย
มาเลือกเอาเพิ่นว่า
ป้ามันเต็มกับครูแล้ว
<laughs> สาใจบ่บัดนี้ <laughs> กระตายอยู่อันรถก็เกือบเต็ม <laughs> ขาใหญ่ๆนั่นเอาโลดนั่น ขาขาดนั่นน่ะ แซ่บ
ขามันน่ะกึบๆดี
อืม
เฮาบ่มักดอกเด้เฮามักขามัน ม่วนเนาะ พูนดอกน้อยๆมัน
เอาไว้ให้มันถือฝนให้มันใหญ่
จังมาเอา
พากันเฝ้าออกจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง6 โมงกว่าแล้ว ปอย่างต่อแล้วจ้ะ พอแล้ววันนี้ <laughs> บ่อยากได้แล้ว <laughs> พี่แวงว่าบ่เอาแล้วบ่อยากได้แล้วอ่ะ <laughs> หลายโพดแล้ว <laughs> Okay, we find many today. We find many today. Oh.
ไอ้กินดีจ้ะ พูด
นี่หนึ่งถังหนึ่งตะกร้า เต็มเต็มแต่ว่าบ่มีเห็ด อุ้ยเห็ดพึ่งบานบ่ได้ส่องซ้ำ
แม่น นั่นดิ
มันบ่มีดอกอาจารย์มันเถอะ
หมดเวลาแล้ว ถ้าแม่น